วันนี้งาน IN2IT X EVEANDBOY Glow Up with NET&JJ เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เป็นความประทับใจมากๆเลยสำหรับการร่วมงานครั้งแรกกับน้องทั้งสองคนนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็แฟนคลับหน้าใหม่นะคะ แล้วก็ยังมีแฟนคลับของ IN2IT ที่ตามมาที่นี่ด้วย น้องทั้งสองคนวันนี้ นั่งอยู่ข้างล่าง ก็ยังแอบปลื้มแอบเล่นเกมไปในตัวทายด้วยนะว่าสัตว์เป็นประเภทไหน <chuckles> เราทายไม่ถูก <chuckles> ก็ยินดีด้วยนะคะกับความสำเร็จที่ค่อยๆเติบโตขึ้นไปของน้อง
โอ้ย อ๋อ เออ ทายไม่ถูก
แล้วก็กิจกรรม activity มากมายที่ทำร่วมกับใช้ผลิตภัณฑ์ IN2IT ด้วยค่ะ
วันนี้ ผลิตภัณฑ์ที่เราเปิดตัวเป็นยังไงบ้างคะ
ดีผลตอบรับดีเพราะว่า เรื่องแรกเลยที่เลือกน้องผิวเขา glow ผิวเขาสวยขึ้น หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ Primer IN2IT เพราะว่าอะไรเรารู้ว่าเขาออกกิจกรรมบ่อย
ขอบคุณครับ
หน้าเขาต้องสู้แสงต้องวาวแล้วดูดีอยู่ตลอด การคุมมันในกิจกรรมที่ทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อาแล้วประทับใจ IN2IT ยังไงบ้างอยากจะถามสัมภาษณ์เลยเออ
อุ๊ยแต่ว่าเอาจริงๆผมรู้สึกว่า IN2IT อะเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าตัว
ค่ะ
Product กับตัวเป็นคนชอบเรื่องของ Packaging ครับแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
Packaging มันทันสมัยแล้วก็แบบว่าทำให้แบบว่าสำหรับเด็กรุ่นใหม่แบบผมเป็นเด็ก
ค่ะ
Gen Z อย่างงี้ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจครับ
ค่ะ อุ๊ย Gen Z แล้วเหรอ
ใช่ครับ
<chuckles>
<laughs> ก็ใช่ค่ะอันนี้ถูกต้องเลย
ครับ ครับ ครับผมแล้วส่วนผมก็คือรู้สึกว่าคือจริงๆส่วนตัวเป็นคนแต่งหน้าบ่อยด้วยครับผมเพราะว่าเวลาออกงานแล้วทีนี้รู้สึกว่า
อา ค่ะ
Primer อย่างเช่นวันนี้คือเปิดตัว product ใหม่นะครับผมก็เป็น
อา
Primer Glow Up ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าคือ
Glow อาค่ะ
Primer บางคนอาจจะแบบคิดว่าไม่สำคัญแต่ผมรู้สึกว่าการได้ใช้
อา
Primer อะมันทำให้หน้าเรียบเนียนขึ้นแล้วก็เล่นแสงเงาขึ้นครับเพราะว่าช่วงนี้เป็น
ค่ะ เล่นแสงใช่ค่ะ
trend เหมือนกับ Glow ด้วย
ค่ะอยากจะเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่ารุ่น
ใช่ครับ
Primer Glow เนี่ยนะคะมีสารกันแดด SPF 25 ด้วยซึ่งอันเนี้ยออกแดดก็สบายใจได้ว่าเรื่องของการปกป้องผิวนะคะแล้วก็ใครที่ไม่ได้ออกแดดแล้วนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศเราก็มีการป้องกัน
อื ม ครับ
Blue Light ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเทียบกับ
อืม
รุ่น Matte รุ่น Matte เนี่ยจะทาแล้วผิว matte แต่พอ
อืม
จะไม่มีกันแดดเยอะเท่ากับรุ่น Glow นะคะก็อยากจะฝาก น้องๆได้ใช้แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อด้วยแล้ว
ใช่
ยินดี
ก็
สัมผัสทุกๆคนด้วย
มากครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เชิญชวนแบบว่าลูกค้า ซื้อผลิตภัณฑ์
อาฝากน้องพูดดีกว่าเออน้องพูดแทนค่ะ
ครับผมได้เลยครับผมยังไงก็ จริงๆจะบอกว่าคืออยากให้ทุกใครที่ยังไม่เคยลองใช้ของ IN2IT นะครับผมก็อยากให้มาลองใช้นะครับผมแล้วก็เพราะว่าจริงๆเราก็แต่งหน้าบ่อยมากแต่งหน้าทุกวันครับผมก็รู้สึกว่าอยากให้ลองเป็นตัว Primer ที่เปิดตัวใหม่เป็น product ใหม่ครับผมเพราะว่าจริงๆมันจะติดทนมากขึ้นแล้วก็ความเรียบเนียนก็คือจะปกปิดมากขึ้นครับผมใช่ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจลองนะครับแต่ถ้าใครที่ลองใช้แล้วก็สามารถบอกต่อได้นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผมที่สำคัญนะครับซื้อได้ที่
ค่ะ
EVEANDBOY ด้วยครับ
ใช่ครับผมถ้าใครอยากหน้าเล่นแสงนะครับก็แนะนำเป็นตัว
อืมค่ะ
Product ใหม่เลยตัว Glow นะครับ ใช่ก็อยากให้ทุกคนมาลองนะครับก็อย่างที่พี่เนทบอกเลยที่ EVEANDBOY ทุกสาขาครับ
ค่ะและนอกจากนี้แล้วนะคะอยากจะฝากสุดท้ายที่สุดว่าผลิตภัณฑ์ IN2IT ไม่ได้แค่จำหน่ายในประเทศไทยนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะคะทางสปป.ลาวเมียนมาหรือว่าไปทางตะวันออกกลาง
อืม ครับ
ไปทางโอมานอิรักนะเนี่ย
อืม
เราส่งออกไปในหลายประเทศทั่วโลกนะคะก็อยากจะฝาก IN2IT ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจรัก IN2IT น้อยๆแต่รัก IN2IT นานๆนะคะเหมือนกับรักน้องทั้งสองคน
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบัคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ
โอเคถ่ายรูปเลยค่ะ
ค่ะ